สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
ค่ะก็อาชีพหลักนะคะก็ตอนนี้เป็นนักธุรกิจนะคะมีแบรนด์ของตัวเองนะคะที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะคะชื่อว่า Lavish Beauty Drink นะคะแล้วก็ยังเป็นนักแสดงอยู่นะคะเป็นผู้จัดละครด้วยนะคะเร็วๆนี้ก็จะมีละครที่จะเป็นผู้จัดทางช่อง7ด้วยค่ะแล้วก็เจี๊ยบยังทำพวกเรื่องสื่อสารองค์กรนะคะให้กับสยามพารากอนนะคะปีนี้เข้าปีที่3แล้วด้วยค่ะ
ผมดูแลการตลาดแบรนด์เบียร์สิงห์นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติที่อยู่ในเมืองไทยนะครับทำงานอยู่ที่บุญวัฒน์บริวเวอรี่ครับ นอกนั้นก็เอานำเข้าสูตรนะครับ Absolute Bespoke นะครับจากสเปนนะครับ วันนี้สูตรใส่ทั้งหมดมาจากสเปนครับ
เอ๊ะเป็นได้ทำงานอะไรครับ
ไม่ได้ทำงานครับไม่
<laughs>
<laughs> ได้เรียนที่โรงเรียน Shrewsbury ครับ เพิ่ง graduate จาก year 6 มาครับแล้ว
กำลังขึ้นเยีย7
กำลังจะขึ้น year 7 ไป senior school ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรา3คนก็ขอฝากด้วยนะคะหนังสือ Hello นะคะเดือนกรกฎาคมนะคะจะเห็นพวกเรา3คนในจะมีหลายลุคมากเลยนะคะจะมีชุดไปงานชุดง่ายๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์ของเรา3คนฝากด้วยค่ะ